จากนักบินชายหญิงจำนวน เก้าสิบเจ็ด ท่าน และใน อี พี ที่แล้วก็ได้พาไปรู้จักกับนักบินหญิงกันไปแล้วนี้เลยจะมาขอแนะนำนักบินหนุ่มหล่อทั้ง
วันนี้
ห้า ท่าน ไปเริ่มกันที่คนแรกค่ะ ปีอิสระชูอิสระ
ทำหน้าที่เป็นกัปตันบนเครื่องบิน ซี เอ็น สองสามห้าที่ขึ้นบินล่าเมฆบรรเทาภัยแล้งให้พี่น้องประชาชนมานานกว่า
ที่
เก้า ปี
ปัจจุบันประจำการอยู่ส่วนกลางเพื่อรอรับภารกิจต่อไป
อีกพยุหพลจิตเจริญอยู่ในครอบครัวกรมฝนหลวงมานานกว่า สาม เป็นนักบินที่ประจำอยู่เครื่องบินซุปเปอร์คิงแอร์
ปี
สามห้าศูนย์
ที่บินสูงเสียดฟ้ากับภารกิจบรรเทาพายุลูกเห็บ ปัจจุบันประจำการอยู่ที่ส่วนกลางเพื่อรอรับภารกิจต่อไป ตู่วรชนพนาวีระสกุล นักบินผู้ช่วยประจำเครื่องบินคาซาที่ทำงานกับกรมฝนหลวงมาแล้วกว่า สอง ปี ปัจจุบันประจำการอยู่ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดขอนแก่น
ภูภัควัฒน์ชุ่มคำนักบินผู้ช่วยประจำเครื่องบินคาราแวนอยู่กับเรามานานกว่า
นัก ที่อยู่
สอง ปีมีความมุ่งมั่นและตั้งใจการบรรเทาภัยแล้งให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
แต่ ใน ปัจจุบันประจำการอยู่ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และคนสุดท้ายค่ะ
เฮา
ชัดพงษ์ลีละหะสุวรรณ
นักบินหนุ่มหล่อไฟแรงทำหน้าที่นักบินผู้ช่วยบนเครื่องบินคาซ่ามานานกว่า
ที่
สอง ปี พร้อมขึ้นบินปฏิบัติการในทุกพื้นที่
ใน ปัจจุบันประจำการอยู่ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดขอนแก่น และทั้งหมดนี้ก็คือตัวแทนของคนล่าเมฆที่มีห้องทำงานอยู่บนท้องฟ้า และพร้อมต่อสู้กับสภาพอากาศให้ได้น้ำฝนให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยค่ะ
เพื่อให้
และหลายท่านอาจจะอยากรู้ว่าที่จะเข้ามาเป็นนักบินของกรมฝนหลวง
การที่
ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเรียนจบทางด้านไหนและมีค่าตอบแทนเท่าไหร่
เรียน และ
รอติดตามรับชมได้ใน อี พี หน้าค่ะ